สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผมวันนี้อยู่กับผมช่องบอเบียร์ดัมซิ่งนะครับหลังจากที่เอ่อห่างหายไปนานหลายวันนะครับ ก็ วันนี้ครับมีโอกาสมารีวิวให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากมายครับ หายไปหลายมือไม่หนอกพี่น้องยากครับยากงานครับนี่มัวแต่เดินระบบดัมครับนี่ เดินระบบดัมเอ่อเจ้าเดก้าคันนี้นะครับ ก็ เตรียมของไว้หมดแล้วแหละนะครับ เหลือแค่ประกอบนะครับ แล้วก็ เหลือ เอ่อเก็บทรงเก็บสีบ้างนี่พวกกระทงกระทะนะครับขัดไว้ ยังไม่ได้ทำเลยนะครับ งานเยอะครับ นี่ ใส่ระบบดำไว้เตรียมไว้หมดแล้วนะครับ ก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้งาน ก็เยอะเสียเหลือเกินนะครับ นี่สายไฮดรอลิกก็ มีเตรียมพร้อมแล้วนะครับ นะครับ นี่ที่อู่ก็เหลือแค่สองคันนะครับ พี่น้อง แต่ว่าคันนี้ติดมัดจำแล้วนะครับ สองเจ็ดคันนี้ติดมัดจำแล้ววิ่งโคตรดีอ่ะประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ เหลือเดก้าสามยี่คันนี้นะครับ ของน้องนะ แต่ ไม่รู้ว่าน้องจะปล่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเก็บหมดเยอะนะครับคันนี้ทำเพลาโบกงโบกี้ใหม่นะสำหรับใครที่ติดตามจะรู้เลย เปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ทั้งคันนะครับ ระบบแอร์ใหม่ทั้งคันนะครับ เหลือเก็บทรงเก็บสีนะครับ นี่หัวเดิมบางนะครับ ภายในสวยด้วยคันนี้ดูอะ แผงประตูประตูสวยครับ ภายในเรียมๆเลยพี่น้อง ภายในสวยมากครับ แอร์เย็นเจี๊ยบเลย เพราะว่าเพิ่งทำเสร็จเมื่อวานนะครับ หมดไปหมื่นกว่าบาทนะ เอา ประมาณนี้นะครับ ก็ ทำยังไม่เสร็จดีนะครับ ก็ต้องใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ วันนี้จะ เอ่อป๋าเหลาให้ย้ายแมคโครไปส่งนะครับ ย้ายแมคโครไปส่งที่หน้างาน เอาไปทำงานก่อนนะครับ รถไม่มีใช้แล้วนี่ไฟทงไฟท้ายก็ใส่หมดแล้วนะครับ แต่เหลือเก็บงานนิดๆหน่อยๆครับบางคงบางโคนบางฝุ่นพวกนี้นะครับนี่ แต่รถก็โดยรวมก็คือใช้งานได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวใช้ไปเก็บไปนะครับคันนี้ ส่วนคันนี้ก็รอลูกค้ามารับนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเอาแมคโครคันใหญ่ไป น่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะครับสำหรับเจ้าเดก้าสามยี่คันนี้นะสามสองศูนย์นะครับคันนี้ สามสองศูนย์แม็กโหลดนะครับผมนี่สภาพ ผมชอบมันเดิมดีนะครับ แต่ว่ามันติดคราบปูนหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่ารถมือสองเนาะ คือได้เดิมสภาพเดิมแบบนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ส่วนสีสันอะไรนี่ผมไม่ซีเรียสนะครับ ขอแค่ไม่ผุแล้วก็สภาพภายใน สดๆหน่อยก็เอาแล้วนะครับนี่ ประมาณนี้ครับ ชุดระบบดำเตรียมเรียบร้อยนะครับไปเดี๋ยวไปเสียบหางโรเบตกันเลย จะได้ไม่เสียเวลานะครับผม อ่าภายในอยู่ครบนะครับเห็นไหมอ่าแผงประตูประตูสวยมากครับคันนี้ สวยเดิมเลยนะครับนี่ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยวะ หนาวเลยพี่น้องไป อ่า โอ้ขับดีมากเลยครับ รถวิ่งแค่ห้าหมื่นโลนะทุกคนนะ ห้าหมื่นโลครับ ขับดีมากเลย เอ้า
เราจะมาเสียบหางนะคะ โอ้โห เดี๋ยวเราจะเตรียมเอาแมคโครขึ้นนะคะ ที่อู่ก็ไม่มี ลูกน้องนะคะ รับสมัครลูกน้องค่ะ มีสวัสดิการให้ แต่ขอคนที่เป็นงานแล้วก็เอางานมา งานมาก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่า อ่า เอาเพื่อนฝูงเหล้ายามาก่อนแบบนี้อะค่ะ ส่วนเรื่องค่าแรงก็ทำอะไรเป็นบ้าง คุย เอ่อ คุยกันได้ค่ะ แต่ขอคนที่มีความรับผิดชอบในหน้าที่ ไม่ใช่ มาสองวัน หายไปสามวัน มาอีกหนึ่งวัน แล้วก็หายไปอีกสี่วันแบบนี้นะคะ
อ่ะก็ <coughs> เตรียมตัวแมคโครขึ้นนะครับ เพราะว่า ยังไม่เคยได้ย้ายแมคโครสองร้อยเลยนะครับคันนี้เป็นงานแรกเลยนะครับ เป็นงานแรกของเจ้าเดก้าครับ เพราะว่ารถ ยังเก็บงานไม่เสร็จเนาะ เอฟ ซี เนาะเพราะว่า มันเก็บเยอะครับคันนี้เอ่อก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กมันเยอะครับ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเพราะว่าเราทำใช้งานด้วยนะครับ เราไม่ได้ เอ่อทำขายอย่างเดียวนะครับ คือ ใช้ไปด้วยขายไปด้วย เพราะฉะนั้นมันต้องเช็คให้ให้ดีนะครับนะ แต่บางคันสภาพมันมาเต็มร้อยเราก็เช็คไม่เยอะนะครับ แต่คันนี้มันมาไม่ค่อยเต็มร้อยนะครับ เพราะว่า แท่นเพลาโบกี้มันก็ไม่ดีนะครับ เราก็เปลี่ยนไล่เปลี่ยนไปทีละจุดละจุดนะครับ ยันน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายนะครับ เช็คบงเช็คเบรกนะครับ ไฟท้ายพวกนี้นะครับแอร์นะครับ เดี๋ยวช่างจะมาติดฟิล์มให้ท่อไอเสียก็ยังไม่ได้ทำนะครับ เดี๋ยว ค่อยไล่เก็บไปทีละนิดนะครับ อันนี้ก็ วันนี้จะต้องใช้งานก่อนนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะมีปัญหาอะไรไหมนะครับ วิ่งระยะทางประมาณร้อยกิโลนะวันนี้นะ ลองดูว่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะว่า เออป๋าเหลาสั่งมันต้องไปวันนี้นะครับ ต้องไปวันนี้เนาะ เอฟ ซี เนาะอ้าวเดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวคลิปนี้ล่ำลาทุกท่านไปก่อนนะครับเนาะยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ.เบียร์ ดั้มซิ่งด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดูเอ่อตอนเรา ลากแมคโครกันนะครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ